สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ที่ผ่านมามีการเผยแพร่ข้อมูลของวัดมหาธาตุยุวราชรังสิตราชวรมหาวิหาร เกี่ยวกับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเพลิงศพให้กับพระเทพกิติปัญญาคุณ หรือที่เรียกกันว่ากิตติวุฑโฒ ซึ่งเขาได้เสียชีวิตมาเป็นระยะเวลาถึง 19 ปี แต่เพิ่งจะมีการพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 มีนาคม ณ ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชคณะหนึ่ง วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต ก็เลยเป็นที่น่าแปลกใจ แล้วทำให้เราหวนนึกถึงไปวาทกรรมของกิติวุฒโธภิกขุนะคะ ในการออกมาประกาศบอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ได้บุญมากกว่าบาป เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามี่ก็ได้ย้อนกลับไปในความคิดถึง พระอาจารย์ววชิรเมธีผู้ที่อุทิศตนเพื่อสิทธิมนุษยชนดีเด่น แล้วก็เป็นบุคคลหนึ่งเช่นกันที่ผลิตวาทกรรม ฆ่าเวลาบาปกว่าฆ่าคน โอ้นี่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระที่มีชื่อเสียง โดยวาทกรรมสองประโยคนี้ก็ยังคงติดอยู่ในประวัติศาสตร์ แล้วก็ยังมีคนขุดขึ้นมาพูดถึงอยู่เสมอ ดังนั้นจึงขอพาไปย้อนรอยนิดหนึ่ง ขออ้างถึงบทความของสื่อประชาไทยที่ลงเอาไว้ในปี 2012 ของอาจารย์สุรพจน์ทวีศักดิ์ ระบุว่าแด่ววชิรเมธี ผู้อุทิศตนเพื่อสิทธิมนุษยชนดีเด่น จากภาพข้างบนเป็นภาพที่เป็นหนึ่งในปฏิกิริยาต่อข่าวที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.มีมติในการมอบรางวัลผู้อุทิศตนด้านสิทธิมนุษยชนดีเด่น แก่พระมหาวุฒิชัย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าววชิรเมธี ภาพดังกล่าวสะท้อนความแจ่มชัดในการรับรู้ของสาธารณะว่าผู้คนรับรู้กันอย่างกว้างขวางว่าววชิรเมธีนี้คือเจ้าของวาทกรรมฆ่าเวลาบาปกว่าฆ่าคน แต่แทบจะไม่ได้รับรู้กันเลยว่าววชิรเมธีนี้ได้ทำอะไรบ้างที่เป็นการปกป้องสิทธิมนุษยชน หรือหากววชิรเมธีเคยทำอะไรมาบ้างเกี่ยวกับการปกป้องสิทธิมนุษยชน แต่การที่มีการทวิตข้อความว่าฆ่าเวลาบาปยิ่งกว่าฆ่าคน ในคืนวันที่ 9 เมษายน 2553 ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ที่สี่แยกคอกวัวเพียงแค่1วัน ข้อความนี้ที่ได้ถูกเผยแพร่ออกไปในสถานการณ์เช่นนั้น ย่อมเป็นตราประทับว่า ว.วชิรเมธีนั้นไม่คู่ควรกับรางวัลผู้อุทิศตนทางด้านสิทธิมนุษยชนดีเด่น เพราะว่าท่านนั้นไม่เคยออกมาขอโทษประชาชนถึงความผิดพลาดนี้เลยด้วยซ้ำ อีกทั้งในช่วงของการสลายการชุมนุมที่เพิ่งผ่านพ้นมา ท่านยังออกมาตอกย้ำด้วยว่ากฎหมายบ้านเมืองนั้นต้องศักดิ์สิทธิ์ เป็นเหมือนกับการสนับสนุนถึงแนวทาง ของรัฐบาลมาร์คอภิสิทธิ์ที่ยืนหยัดว่าจะต้องมีการสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรง เพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายของประเทศไทย ที่สำคัญว.วชิรเมธียังได้ถูกจดจำในประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางด้านการเมืองของประชาชนไปแล้วว่า ท่านไม่ใช่ผู้ปกป้องสิทธิของประชาชนที่สละชีวิตเลือดเนื้อต่อสู้กับเผด็จการอำมาตยาธิปไตย ท่านจึงไม่ได้ปกป้องประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชน เช่นเดียวกันกับกิตติวุฑโฒภิกขุในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ 6 ตุลาคม 2519 โดยคำแก้ตัวของพระกิตติวุฑโฒภิกขุที่ว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป หมายถึงการฆ่าลัทธิคอมมิวนิสต์ไม่ใช่การฆ่าคนที่เป็นคอมมิวนิสต์นั้นย่อมฟังไม่ขึ้น เพราะนี่คือคำแก้ตัวในภายหลังจากที่ก่อนหน้านั้น คุณเคยพูดต่อสาธารณชนไปแล้วว่าฆ่าคนที่ทำลายชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ นั้นได้บุญมากกว่าบาป เหมือนกับการฆ่าปลาแกงใส่บาตรเพื่อถวายพระ เช่นเดียวกันกับคำแก้ตัวของว.วชิรเมธีในทำนองว่าที่การพูดประโยคที่ว่าฆ่าเวลาบาปยิ่งกว่าฆ่าคน ไม่ได้มีเจตนาในการสนับสนุนถึงความรุนแรง แต่ต้องการที่จะกระตุกผู้คนให้ได้รู้ถึงคุณค่าของเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไป ก็ย่อมที่จะฟังไม่ขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะท่านได้พูดคำคำนี้ออกมาในสถานการณ์ของความขัดแย้งที่ยิ่งใหญ่บันทึกในประวัติศาสตร์ ที่สื่อเสื้อเหลืองแล้วก็สื่อหลักกำลังโหมประโคมภาพถึงความรุนแรงของคนเสื้อแดง และรัฐบาลมาร์คอภิสิทธิ์กำลังเตรียมสรรพกำลัง เพื่อที่จะจัดการกับการชุมนุมใหญ่ของคนเสื้อแดงในปีพ.ศ. 2553 แม้สมมุติว่าว.วชิรเมธีนั้นไม่ได้มีเจตนาในการสนับสนุนความรุนแรงดังที่กล่าวจริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า โดยเจตนาเช่นนั้นจะทำให้การกระทำนั้นไม่ใช่เป็นความผิดพลาดและไม่ควรที่จะขอโทษประชาชนแต่อย่างใด เพราะเจตนาของท่านนั้นไม่สามารถควบคุมความหมาย ของวาทะในการประดิษฐ์ที่ตนนั้นได้แสดงออกไปในท่ามกลางสถานการณ์ที่พระนั้นควรจะ เป็นผู้ที่เตือนสติมากกว่าการจะไปพูดอะไรที่มีความหมิ่นเหม่ต่อการซ้ำเติมสถานการณ์นั้นให้เลวร้ายลงมากกว่าเดิม ปัญหาของว.วชิรเมธีหรือพระสงฆ์และชาวพุทธส่วนมากก็คือความคิดที่ว่าตนเองนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่าทัศนะทางด้านการเมืองวิจารณ์การเมืองหรือกระทั่งการออกมาชุมนุมทางด้านการเมืองนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการกระทำจากความปรารถนาดีเจตนาดีเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมหรือว่าเพื่อชาติบ้านเมืองทั้งสิ้น ทว่าเจตนาดีดังกล่าวนั้นย่อมไม่อาจถือเป็นข้ออ้างในความชอบธรรมในการที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่ได้กระทำลงไปแล้วได้ ความผิดพลาดของว.วชิรเมธีที่เห็นได้อย่างชัดเจนในช่วงเหตุการณ์ความขัดแย้งทางด้านการเมืองที่ผ่านมาเช่น 1. การแสดงออกชัดแจ้งถึงความเป็นผู้มีสองมาตรฐานทางด้านจริยธรรม โดยแสดงความคิดเห็นผ่านทางด้านสื่ออย่างสม่ำเสมอ ว่านักการเมืองนั้นไร้ซึ่งจริยธรรมทุจริตคอร์รัปชันแม้ว่านี่จะเป็นความเห็นที่พระได้แสดงออกเพื่อทำการเตือนสติถึงนักการเมือง แต่ถ้าหากพระเห็นว่าความไร้จริยธรรมนั่นก็คือการทุจริตของชนชั้นปกครองเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วนั้นพระก็ต้องรู้ว่าชนชั้นปกครองนั้นไม่ได้มีเฉพาะนักการเมืองฉะนั้นการที่พระตำหนิเฉพาะคนระดับนักการเมืองลงมาแสดงว่าเป็นการไร้ซึ่งจริยธรรมหรือเป็นทุนนักการเมืองเป็นทุนสามานแต่ไม่เคยตั้งคำถามไม่เคยวิจารณ์ทุนอำมาตย์ว่าไร้ซึ่งจริยธรรมทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ซ้ำยังกลับยกย่องความสูงส่งทางศีลธรรมของฝ่ายอำมาตย์และพยายามหาเหตุผลมาอธิบายว่าการทำรัฐประหารของฝ่ายอำมาตย์นั้นเป็นความชอบธรรม เพราะต้นเหตุนั้นมาจากนักการเมืองโกงมันจึงเป็นไปตามเหตุปัจจัยแห่งกฎอิทัปปัจจยตาเป็นต้น นี่คือสองมาตรฐานทางจริยธรรมของว.วชิรเมธี และยังคงแสดงออกถึงการขาดความกล้าหาญทางจริยธรรม อย่างที่ตนเองชอบออกมาสอนชาวบ้านอีกด้วย 2. บทบาทของการวิจารณ์นักการเมืองว่าไร้จริยธรรมแต่มีการละเลยที่จะพูดถึงปัญหาจริยธรรมของระบบอำมาตย์ ซ้ำยังมีการอวยอำมาตย์ว่าสูงส่ง สมบูรณ์ พร้อมทางจริยธรรมอย่างไร้ที่ติ นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงสองมาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว ยังเป็นการสนับสนุนถึงความเข้มแข็งของโครงสร้างอำนาจที่กดทับ และเป็นอุปสรรคของการพัฒนาประชาธิปไตยอีกด้วย อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลได้กล่าวว่า ประชาธิปไตยมันต้องสร้างกติกากลางที่ free and fair กับทุกคนให้ได้ก่อน จากนั้นประชาธิปไตยมันจะนำไปสู่ทุนนิยม รัฐสวัสดิการหรือสังคมนิยมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นอยู่กับประชาชนส่วนใหญ่ บทบาทของว.วชิรเมธี พระสงฆ์ส่วนมากและสันติอโศกที่มีสองมาตรฐานทางจริยธรรม และทำตัวเป็นกระบอกเสียงในการโฆษณาชวนเชื่อทางจริยธรรมแก่ระบบอำมาตย์ คือบทบาทที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างกติกากลางที่ free and fair กับทุกคน จึงเป็นบทบาทที่มีความขัดขวางกับความเป็นประชาธิปไตยในระดับรากฐาน เมื่อประชาธิปไตยกับสิทธิมนุษยชนได้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นบทบาททั้ง 1 และ 2 ของว.วชิรเมธี จึงไม่ใช่บทบาทของผู้ที่อุทิศตนทางด้านสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใด แต่ผมก็ไม่แปลกใจว่าทำไมกรรมการสิทธิชุดนี้จึงมีมติในการมอบรางวัลดังกล่าวให้แก่ว.วชิรเมธี เพราะอย่างที่สังคมได้ประจักษ์กันแน่ชัดว่า กรรมการสิทธิชุดนี้ก็ไม่สนับสนุนหรือไม่เคารพต่อการต่อสู้ของประชาชนเพื่อสร้างกติกากลางที่ free and fair กับทุกคน หรือการสร้างกติกาแบบประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชนขึ้นในประเทศนี้อย่างจริงจังอยู่แล้ว ต่อมาเราไปดูวาทะอันเผ็ดร้อน ย้อนรอยกลับไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2557 โดยอาจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเกียวโต ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่ ว.วชิรเมธี ได้กล่าวในรายการเดินหน้าประเทศไทย เกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย โดยประวินได้ระบุว่า ววชิรเมธี พระกำมะลอออกมาเลคเชอร์ว่า ค่านิยม 12 ประการของคสช.นั้นเป็นคล้ายดั่งธรรมะ เหมาะจะนำมาใช้ฟื้นจริยธรรม คนที่ควรที่จะได้รับการฟื้นจริยธรรมเป็นคนแรกก็คืออีหลวงเจนะครับ นับรวมตั้งแต่การพยายามใช้วาทกรรมเก๋ๆ แต่ขาดซึ่งแก่นสาร เอามาล้างสมองพุทธศาสนิกชน เช่น ฆ่าเวลาบาปกว่าฆ่าคน อร่อยจนลืมกลับวัด คนในสมัยก่อนนั้นสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ คุณเป็นแค่พระสตอแหลนะครับ ยุทธวิธีของอีหลวงเจเนี่ยมันอยู่ที่การใช้วาทกรรมเหล่านั้น เอามาเอาใจคนที่อยู่ในกลุ่ม elite เพราะได้รับการ endorsement จากกลุ่ม elite มันเป็นทางลัดเพื่อที่จะนำไปสู่การเป็นเซเลบนั่นเอง จึงไม่แปลกเลยที่หลวงเจ๊นั้นจะออกมาสนับสนุนคสช.ซึ่งเป็นเทรนด์เดียวกับพวกผู้ดีกรุงเทพที่ออกมาสนับสนุนคสช.ณ เวลานี้ ย้อนไปดูข่าวเก่ากันนิดนึง เป็นข่าวเก่าแล้วก็เป็นภาพเก่าที่หลายๆคนก็มีความสงสัยว่าเป็นภาพที่ตัดต่อหรือเปล่า แต่ว่าเป็นภาพจริงที่อาจารย์ประวินได้โพสต์อวดนะคะ ก็มาดูกันนิดนึงบอกว่าอาจารย์ประวินได้โพสต์บน Facebook ระบุว่าได้พบกันโดยบังเอิญที่วัดคิงคากุที่ประเทศญี่ปุ่น โดยได้พบววชิรเมธีโดยบังเอิญจึงได้ปรี่เข้าไปขอถ่ายรูป แล้วก็ได้มีการแลกเปลี่ยนสนทนาอาจจะมีการต่อว่าเล็กๆนะคะ โดยข้อความที่อาจารย์ประวินได้นำมาโพสต์บอกเล่า เจอววชิรเมธีโดยบังเอิญที่คิงคากุจิ อดไม่ได้ที่จะต้องปรี่เข้าไปขอถ่ายรูป ผมบอกไปตรงๆเลยว่าผมต้องขอวิจารณ์แกแรงๆบ้างบางครั้ง เพราะว่าผมนั้นรับไม่ได้กับในบางเรื่องของแก ผมได้รับคำตอบที่ต้องอึ้งอ่ะ วิจารณ์ผมเยอะๆผมชอบ เป็นประชาธิปไตยดี โอ้ หลังจากนั้นเนี่ยบทสนทนาก็เป็นไปอย่างเป็นอารยะ แกถามผมว่าสอนที่นี่มานานหรือยัง ผมก็เลยถามแกไปว่า มาเที่ยว เอ้ย มาทำมาเทศนากี่วัน โอ้ยตกหลุมรักเลยแหละ ต่อมานายประวินจึงได้โพสต์ Facebook อีกครั้งหนึ่ง ได้เล่าถึงจังหวะที่ทั้งสองฝ่ายนั้นตกลงปลงใจจะถ่ายรูปคู่กัน โดยววชิรเมธีได้หันมาบอกกับนายประวินให้นั่งลง โดยระบุข้อความดังต่อไปนี้ มีเรื่องเล่าต่ออีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่ตกลงปรงใจว่าจะยืนถ่ายรูปคู่กันนั้น เด็กที่ติดตามมาด้วยก็กำลังจะถ่ายภาพให้ หลวงพี่วอเนี่ยหันมาพูดกับผม นั่งสินั่ง ผมยังไม่เก็ต เด็กถ่ายภาพรัวๆเสร็จแล้วเพิ่งจะเข้าใจว่าหลวงพี่นั้นต้องการให้ผมลงไปนั่งกับพื้น เพื่อไม่ให้ผมยืนเสมอเท่าแก อุ๊ปส์ โดยที่ผ่านมาอาจารย์ประวินเคยวิพากษ์วิจารณ์ถึงววชิระเมธีอย่างดุเดือด ในหลากหลายประเด็นอาทิกรณีที่มีการโพสต์ข้อความเปรียบเทียบระหว่างประชาธิปไตยที่มีความเชื่องช้ากับการเป็นทาสเผด็จการ 10 ปี และกรณีที่ออกมาระบุว่า หลักค่านิยม 12 ประการของคสช.นั้นคล้ายดั่งหลักของธรรมะจนถูกประวินได้โจมตีว่าเป็นการสร้างวาทกรรมที่ลุกลามไปถึงการเรียกร้องให้สึกออกมาจากความเป็นพระเสีย ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของพระดีเด่น พระที่มีความสำคัญต่อคนที่เป็นคนเสื้อเหลือง เพราะว่าคนที่เป็นอีลิทเนี่ยเขาจะชอบพระองค์นี้มาก ก็แล้วแต่ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์นะคะ แต่ว่าณวันนี้ที่เรานำมาพูดถึงเนี่ย เพราะว่าวาทกรรมของเขาเนี่ยมันจะคล้ายกับพระกิตติวุฑโฒในอดีต ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วถึง 19 ปี แล้วก็เพิ่งจะนำมาพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 21 ที่จะถึงนี้ ก็ไม่ทราบนะคะว่ามันเพราะอะไร ถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร เราก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง แต่ณวันนี้นะคะมีอยากให้หลายๆคนเนี่ยได้ลองแสดงความคิดเห็นดู ว่าวาทกรรมของกิติวุฒโธในข้อความที่ว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ ให้บุญมากกว่าบาป กับของทางววชิระเมธีฆ่าเวลาบาปกว่าการฆ่าคน ก็ลองแสดงความคิดเห็นดูนะคะ ว่าคุณคิดว่าใครหนักกว่าใคร ใครน่าส่งเสริมมากกว่ากัน อันนี้แซวเล่นนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็กดไลค์กดแชร์กับนี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ